สองสราบยกครับข้าวที่คุณกินมื้อแรกของที่นี่เป็นข้าวพัน์อะไรครับข้าวซอยอข้าวหอมมะลิแดงไอไม่มีมะลิมีมะลิอะไรก็เหนอะโอเชนไม่ขี้ออกไาเถียงกับตัวเองข้างนอกครับชาวนาไทยแต่ก่อน มีกี่แม่ครับแล้วมีแม่อะไรบ้างโอ้โหสี่แม่แม่คุณแม่ตัวเองอะไรนะครับแม่ตัวเองแม่ตัวเองเย็นมากไหมเย็นมากมาไม่มากมากมากสุดได้เลยสุด <laughs> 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 boy, boy. Hot peak.